แท็กนะครับแปดสี่ตัว Channel นะครับ มาดูรุ่นต่อไปกันเลยนะครับ เนาะ รุ่นต่อไปเราก็ฝากด้วยด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ คนใดที่เข้ามาดูใหม่เนาะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วย กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ คณะผู้จัดทำเพื่ออนุรักษ์และเผยแผ่ผลงานของพระเดชพระคุณ
ใครอยากได้บัตรเติมเงินเนาะ อยากได้บัตรเติมเกมเนาะอยากได้แบบ
ท่านเจ้าคุณพระธรรมกิตติวงศ์ทองดีสุระเตโช
รางวัลใหญ่ของเราเนาะ รางวัลใหญ่ของเราก็อาจจะแบบเติมแบบเป็นรายเดือนเลยนะครับ
เปรียญธรรมเก้าราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอร
ก็จะ อยู่ประมาณเนาะ
สาราม
ประมาณ
เขตจอมทองกรุงเทพ
หนึ่งพันบาทเนาะ ไม่เกินหนึ่งพัน บาท
ผลงานของท่านมีดังนี้
เนาะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไร
หนึ่ง
รางวัลอะไรที่มากมายเนาะอาจไม่ใช่จะเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอะไรเนาะ
พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสตร์ อธิบายศัพท์
อันนี้เราก็มาเล่นเกมให้เพื่อนๆพี่น้องๆในเอฟ
และแปลความหมายคำวัด
ซี เนาะ
ที่ชาวพุทธควรรู้
เอฟซีที่กดติดตามเนาะ ให้
สอง กิละดังได้สดับมา
บางทีไม่ต้องได้ ซื้อบัตรเติมเงินเนาะ เราก็มาเล่นแจกกันแบบสนุกๆ
สามธรรมสารเทศนา
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนาะ
สี่ภาษาชาวบ้าน
เพื่อนๆพี่น้องๆท่านใดที่ตอบถูกโดนใจผมเนาะ
ห้า ไขข้อข้องใจ
รับรองว่าผม
หก ภาษาเทศภาษาไทย
แจกแท้แน่นอน
เจ็ด
นี่เนาะ ดูใกล้ๆเลย
เทศการเผยแผ่ที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์
นี่คือพระรุ่นอะไรนะครับ
แปด
สร้างปีพศอะไร
การตีความพุทธศาสนสุภาษิต เก้า หลักและวิธีการเทศ
อยู่ที่จังหวัดอะไร
สิบ ธรรมสารทีปนี
เป็นพระแท้หรือพระปลอมพระเก๊เนาะ
สิบเอ็ดประกายความคิด สิบสอง
คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
บทธรรมนำชีวิต
สามารถออกความคิดเห็นได้ ไม่มีอะไรยากนะครับ
สิบสามคำพ่อคำแม่ สิบสี่ พระในบ้าน สิบห้า พุทธวิธีวิถีแห่งบุญ
ถ้าบางคนเนาะ
สิบหก
อาจจะรู้ถึงเรื่องการสร้างปีพศ
คติชีวิต สิบเจ็ดภาษาธรรม
นั้นพศนี้ อยู่ที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
สิบแปด
เนื้อดินต้องเป็นเนื้อดินนั่นเนื้อดินนี้อะไรเงี้ย
โปริสาทคนกินคน
ดินผสม
สิบเก้า
อันนี้นี่
หนึ่งนาทีเพื่อชีวิต
มีตำหนิอยู่ตรงนั้นตรงนี้รู้จักเออ
ยี่สิบ หัวใจอมตะ
แนะนำมาได้นะครับ
ยี่สิบเอ็ดนิทานในชาดก
อธิบายได้เลยนะครับ ถ้าตอบถูกหรือโดนใจผมเนาะ
ท่านที่สนใจหนังสือและซีดี
รางวัลใหญ่เนาะ รางวัลใหญ่ที่ผมที่จะแจกเนาะ
ขอเชิญติดต่อได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดราชโอรสาราม
ก็อาจจะเป็นบัตร เติมเน็ตเนาะบัตรเติมเน็ต
ซอยเอกชัยสี่ เขตจอมทองกรุงเทพ
เป็นรายเดือนนะครับ เป็นรายเดือนเนาะ
โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง แปดเก้าสามเจ็ดสอง
ทุกเครือข่ายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรางวัลใหญ่เนาะ
เจ็ดสี่
เงินสดก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเนาะ เนาะ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดว่า ก็ตอบถูกหรือที่ว่าผมพิจารณาแล้วก็อาจจะแบบ อาจจะเป็น ห้าสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วแต่เนาะ ถูกใจผมยังไงผมจะทักไปทางข้อความ แล้วผมจะโอนให้เนาะ ทาง เค-Bank เนาะ ก็ประมาณนั้น สำหรับคนที่รวยแล้วก็ไม่ต้องดราม่านะครับ
กลัวไม่จิต กิระดังได้สดับมา
รวยแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เลื่อนผ่านไปเลยเพราะว่าคุณรวยอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมแจกสำหรับคนที่เขาแบบ
ฤาษีตนหนึ่งบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าริมแม่น้ำ
เนาะไม่ได้ทำงานเนาะ
ได้เห็นเด็กเพศชายลอยน้ำมาในกระเช้า
ในช่วงโควิด
เกิดความสงสาร
ในช่วงโควิด
จึงเก็บมาเลี้ยงไว้ตามมีตามเกิด จนกระทั่งเด็กโตขึ้น
อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำการทำงานอะไรเนาะ
จึงให้บวชเป็นฤาษีน้อย และฝึกสอนวิชาบำเพ็ญพรตให้ พร้อมทั้งสอนให้กลัวสัตว์ป่าที่ดุร้ายชนิดต่างๆ
คนที่มีอยู่มีกินแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้นะครับ
โดยเฉพาะเสือ
สำหรับคนที่เขาแบบ
ฤาษีน้อยก็จดจำชื่อของสัตว์ได้ทุกชนิด
เนาะ เล่นกันสนุกสนุกนะครับ
พอเข้าป่าไปหาผลไม้ก็พบสิงโตบ้าง
โอเค รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ
งูบ้างหมีบ้าง
นี่ให้ดูกัน
ก็หลบหลีกไม่เผชิญหน้า
ของแท้หรือของปลอมของเก๊เนาะ
แต่ยังไม่เคยเห็นเสือตัวจริงสักครั้งเดียว
คอมเมนต์ด้านล่างเลยเลยครับ ด้านล่างคลิปได้เลย
จวบจนฤาษีน้อยย่างเข้าสู่วัยรุ่น
ไม่ว่ากันนะครับ จะผิดจะถูกไม่ว่ากันนะครับ
พ่อฤาษีก็ได้พาเข้าเมือง
สามารถ ออกความคิดเห็นได้เนาะ
เพื่อลิ้มรสเปรี้ยวรสหวานบ้าง เพราะตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยพาเข้าเมืองเลย
โอเครุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะ
ฤาษีน้อยได้เห็นผู้คนในเมืองเดินกันขวักไขว่
กรุณาฝากด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ
แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าหลากสีสวยงาม
คนที่เข้ามาใหม่เนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยกด Subscribe เนาะ
ไม่เคยเห็น
กดกระดิ่งเนาะ
สินค้าที่นำมาวางขาย
เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
หรือที่อยู่ในร้าน
แล้วคุณจะไม่พลาดเนาะ คลิปที่ผมลงใหม่ๆเรื่อยๆเนาะ
ก็มีมากมาย
รับรองว่าเดี๋ยวผมจะมาแจกเรื่อย
แต่ไม่รู้จักไม่เคยใช้เลยสักอย่างเดียว
ๆ โอเคก็ประมาณนี้
ตื่นตาตื่นใจจนตะบะกระเจิงไปเหมือนกัน
สวัสดีครับ
มีช่วงหนึ่งได้พบสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม ดวงตา